สมเด็จพระสังฆราชไปขอเรียนเชิญครับ เนนะสหปัญจศีลานิ ปัญจศีลานิยาจา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ทังสรณังสรณังคัจฉามิ
มิ
สังฆังสร
สังฆังสรณังคัจฉาคัจฉามิ
มิ
ตติยมปิสังฆังสรณัง
เวรังสมาธิยามิ
อาทิมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
อาปะรังสมาธิ
ชาจาราเวรมณีสิก
วานา เวระมณี หัง ขิปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ
โย สุขี ทีฆา สัมมาสัมพุทธัสสะมิตุติเมสังฆังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังวิปุลานะพันโต จัง ทางเว ภิกขเว
และต่อจากนี้นะครับ แด่พระสงฆ์ นะครับแล้วก็ให้พรต่อไปนะครับ ครับเมื่อประเคนภัตตาหารเสร็จเรียบร้อย
ขอเจริญพร ท่าน ผู้ราชการตำรวจ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน อามาที่ ได้มาบำเพ็ญกุศลคุณูปการคุณ ต่อ แด่องค์สมเด็จพระมหากษัตริย์ ซึ่งเราท่าน